สวัสดีค่ะ Meet and Eat วันนี้นะคะ เราพามาทานอาหาร street food ซึ่งวันนี้เนี่ยคือเป็นลูกชิ้นหมูเจ้าดังค่ะบนถนนแพร่งนรา
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือลูกชิ้นหมูแพร่งนรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งอยู่บนถนนนี้เลย แล้วก็ตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพสาขาถนนตะนาวค่ะ
ร้านเนี้ยนะคะ ถ้าใครแวะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ย
อืม
ต้องแวะมาทานกันทุกคนนะคะ
ขายมานานกว่า สิบห้า ปีอุ้ยหอมอ่ะ ไปเลยดีกว่า
ไปค่ะ ได้กลิ่นโชยมาแล้วค่ะ ไปค่ะ
สั่งซื้อแหนมเนื้อ Dry Age เฮียตี๋ได้แล้ววันนี้ที่ร้านอพาร์ตมิลเพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม ห้า เก้า หก หรือ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู อี โอ เค
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือพี่ตุ๊กตานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาค่ะ
เจ้าของลูกชิ้นหมูแพร่งนราค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ ลูกชิ้นหมูร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อหมูร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่สารบอแรกซ์
ไม่
นี่ตามกลิ่นมา
ไม่ใส่แป้งเลย
ไม่ใส่แป้งด้วย อันนี้สำคัญมากเลยนะ
ชิมถึงจะรู้ว่าอร่อยจริงหรือ
โอ้
โอ้
เปล่า
ยแหมยืนรอคำนี้อยู่เลยอืม
ไม่แต่ว่า ดมด้วยนะคะ
อืมมันได้รสชาติของแบบ
หมู
หมูแท้ๆที่ผ่านการแบบปรุงรสในแบบฉบับของร้านพี่ตุ๊กตาอร่อยจริงๆอ่ะไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะคือสิ่งที่มิตรนี้ของเราเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมเลย เพราะว่าเวลาที่เราไปไหนมาไหนเนี่ยของจะอร่อยเนี่ยเราเนี่ยต้องชิมวัตถุดิบก่อนว่าเขาใช้วัตถุดิบดีหรือเปล่าเนี่ยดั้งเดิมแบบยังไม่มีน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยไหมวัตถุดิบดีไหม
อืม เราต้องชิมแบบไม่มีน้ำจิ้ม
อืม
อ่าเพื่อให้รู้คุณภาพของมันก่อน
ใช่แล้วซึ่งมันดีมาก
หมดไปแล้วค่ะหนึ่ง
เพราะว่ามันหมดแล้วหนึ่งไม้
ไม่ค่ะ มาที่สองแล้วค่ะ เราไม่ได้เด็ดที่ลูกชิ้นอย่างเดียวค่ะ มันต้องมีน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ขอดมหมูก่อน
อืมอยากอยากรู้อ่ะไหนไหนขอขอชิมน้ำจิ้มก่อน
จุ่มได้เลยนะคะ
ขอ
จุ่มได้ค่ะ
เอ้ยจะดีเหรอ
จะดีเหรอคะ
ได้ค่ะ จุ่มได้ จุ่มได้จุ่มได้เลยค่ะ
อ่ะอ่ะนิดนึง อ๋อเขาจุ่มอย่างนี้เลยเหรอ
จุ่มค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใช่โอ้น้องงามเร็วมากอืม
เราทำร้านเขาเลอะแล้วค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก อร่อยมาก
สั่งซื้อแหนมเนื้อ Dry Age เฮียตี๋ได้แล้ววันนี้ที่ร้านอพาร์ตมิลเพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม ห้า เก้า หก หรือ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู อี โอ เค
เคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้นะคะคือที่สำคัญเลยนะคะหมูที่มาใช้เนี่ยนะคะต้องเป็นหมูส่วนสะโพกแล้วพอเป็นหมูส่วนสะโพกต้องมีความสดอ่าพอสดปุ๊บแล้วพอเรามาตีกับน้ำแข็งตีกับอะไรมันจะเด้งด้วยตัวมันเองเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใส่สารบอแรกซ์เลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ ไม่ใส่แป้งด้วย
ไม่ใส่แป้งด้วยเด้งด้วยตัวเองแล้วก็
โอ้โห
รสชาติละมุนนุ่มลิ้นด้วยค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับเด็ดเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้ลูกชิ้นหมูร้านนี้อร่อยแน่นอน เริ่มตั้งแต่การเลือกพริกเลยนะคะ พริกจินดาค่ะ เพราะว่ามันมีความหอม
อืม
และก็ความเผ็ดกำลังพอดีค่ะ
อ
กืระเทียมนี่ก็ต้องเลือกกระเทียมที่มันสดมากๆเลยนะคะ
ม
เพื่อที่จะแบบส่งเสริมรสชาติของพริก
อืม อ่า
แล้วก็วิธีการที่จะต้องใส่น้ำตาลเนี่ยก็ต้องใช้น้ำตาลถึงสามชนิดด้วยกัน
อือหือ
นั่นก็คือน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวในสัดส่วนที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็มาเคี่ยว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  ส่วนความเปรี้ยวที่ติดปลายลิ้นนั้นเนี่ยเขาใช้น้ำส้มมะขาม นั่นก็คือน้ำมะขามเปียกนั่นเอง เอามาเคี่ยวรวมกันรวมกัน
แต่ว่าเนี่ยเห็นบอกว่ามีขายน้ำจิ้มแยกด้วย
ใช่ค่ะเผื่อน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ ลูกค้าจะเอาไปทานอย่างอื่น จะไปทำเป็นจิ้มกับปลาสามรสหรือไปจิ้มกับไก่กับอะไรพวกนี้ก็อร่อยได
อ๋อมีความ adapt
เอ้
เอาไปราดปลาทอดได้
อ
ค่ะ
ด้วยโอ้โห
เออ ใช่ใช่ใช่ก็เนี่ยสาม
จะอร่อยมากเลยนะคะ
นี่ขวดหนึ่งตกเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
น่าสนใจ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
อุ้ย
ไม่แพงเลยนะคะเครื่อง
เพราะว่าลูกค้าจะเรียกร้องมากเลย
เครื่องเต็มเลย
เออใช่แต่อร่อยจริงนะ สามารถไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออปลาสามรสพอพูดถึงปลาสามรสก็ใช่เลย
ใช่ค่ะ
เอาสักอันไหมคะ <laughs> เอากลับบ้านสักอันก่อน
บอกได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมา มาไหว้เจ้าพ่อเสือเนี่ยต้องแวะมาที่นี่เลยค่ะถนนแพร่งนรา
ใช่แล้วค่ะ
มาที่ร้านนี้ค่ะ ลูกชิ้นหมูแพร่งนรา
ลูกชิ้นหมูแพร่งนาราอืม
รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat
อร่อยแน่นอน ไม่ได้อีท confirm
Confirm
เพราะว่าน้ำจิ้มที่เนี่ยเราจะใช้แต่คุณภาพดีใช้ส้มมะขามแล้วก็เคี่ยวอย่างน้อยๆตั้งสามชั่วโม
โอ้โหเนี่ยค่ะ
งแล้วใช้พริกใช้กระเทียมกันเราก็ใช้กระเทียมไทยอย่างดีนะคะ
ใช่คือเนี่ยตักขึ้นมาคือข้นแล้วก็แบบไม่ห่วงเครื่องไงมีทั้งพริกทั้งกระเทียม
ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างถ้าเราใส่ของเข้าไปเยอะเราใช้คุณภาพดีอร่อย